นะครับ
อ่ะมาร่วมวันนี้มาร่วมกับ KUMOLAB
ครับผมก็วันนี้นะครับก็มาร่วมฉลองนะครับผม
เป็นไงบ้าง
KUMOLAB นะครับตอนนี้ครบรอบ หนึ่ง ปีครับผมก็มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยสาขาวันนี้เป็นสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็เปิดวันนั้นก็เอ่อน่าจะวันนี้ยี่สิบสอง ตุลาครับผมปีที่แล้วนะครับก็มาครบรอบ หนึ่ง ปีตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขาแล้วเออมีสาขาที่ไหนบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไป search เอาเองแล้วกันนะครับเนาะเออเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ เยอะเราถามได้เออ
ในส่วนของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของรสชาติเนี่ยตอนนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแบบออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว original ก็ยังอยู่นะครับผมเป็นตัวชีสเค้กตัวนี้คือยังอยู่ แล้วก็มีชีสเค้กตัวมาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นตัวดูไบช็อกโกแลตพิตาชิโอนะครับผมก็ตัวนี้ก็หอมพิตาชิโอนะครับตามสไตล์แบบดูไบช็อกโกแลตเลยเออเพราะด้านบนเขาก็แบบเอาแบบ white choc มาโรยด้วยข้างบนนะ
รู้สึกไงกับรสชาตินุ่มๆนวลๆแต่ไม่หวานมาก
ใน
ชะเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชิมมาแล้ว
เอ้ย <laughs> อร่อยอร่อยใช่ไม่หวานมาก อ่ะให้หนูขยับนี่เหรอ
เอาเดี๋ยวขยับไปไหนลูก
โอเค
อ่าโอเคฮะ
คือตอนนี้มันเฉียงเราไม่รู้ไหนกลางไหน
เอาไปเถอะลูก อ่ะ
อ่ะยืนเถอะลูกยืนเถอะ
อ่ะ ในในฐานะพรีเซนเตอร์การันตีความอร่อยต่อ
อ่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์การัน
นัวๆหวานๆนะ
ยังยังไม่เป็นพียังไม่เป็นพรีเซนเตอร์ยังไม่เป็นพียังไม่เป็นพี
ตีความอร่อย ยังไม่เป็นเหรอ อ่าอ่าการันตีความอร่อยหน่อย
แต่ว่านี่มี double cheese ก็อร่อย ตัว double cheese คือแบบใส่ชีสแบบเพิ่มเข้าไปให้มันเข้มข้นแล้วแบบอยู่ในก้อนที่มันแบบเล็กลงแล้วมันแบบแน่นๆเนี้ยอันนี้ก็อร่อยแล้วก็มากินกับ soft serve เขาขายคู่กับ soft serve หรือจะซื้อแยกก็ได้ แต่ว่าถ้ากินคู่กันเนี่ยอร่อยมาก
ชอบชอบอะไรชอบสุด
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แบบขายของอะไร อันนี้คือเล่าให้ฟังจริงๆ
เออ เออ
อันนี้อย่าหาว่าขายของ เล่าให้ฟัง มันอร่อยจริงๆ อร่อยแบบโห
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเขาดีลมาเป็นพร้อมกับลูกเราอะพรี
ลองยัง
เออ
อะไร
เซนเตอร์อะ
พรีเซนเตอร์ดิว
นะครับ
อนาคตน่ะ
เออดิวพรีเซนเตอร์คู่
อนาคตเหรอ
เออเพราะว่าเราเล่าละเอียดมากเลยนะ
เออ เออ
เราเหมาะสมไหมอย่างนี้ดีกว่า
เราเหมาะสมมากการงานทำหน้าที่
ช็อก
ช็อปเหรอช็อป
ช็อกเลย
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 เมื่อกี้ระหว่างชีสเค้กกับเนื้อโฟกัสซังอันไหนนุ่มกว่ากัน
น่าจะพอๆกัน
อ่า
ก็จะกะว่าจะทำเอ่อชีสเค้กรสเนื้อโพก้าซังอยู่
อ่าเสนอเลยเนาะ
อ่า แต่สงสารลูกก็เลยแบบ อืม เดี๋ยวไปขอขอไปขุนแกให้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อน ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเนื้อไม่พอ
แต่เมื่อกี้เป็นไงบ้างเห็นมีปั๊มตาเป็นสัญลักษณ์ของ
รักของ
ใช่ วัดอรุณนะครับผม อืม ก็คือเขาให้ประทับตา คือน่าจะเป็น signature ของเขาที่ว่าแบบพอชีสเค้กใช่ไหมมันมาปุ๊บก็ข้างบนก็สามารถแบบทำรูปประทับตาอะไรได้อะไรอย่างงี้ เออแล้วก็บอกว่าแต่ละสาขาที่เขาเปิดใหม่เขาก็จะแบบมีแบบตราที่แบบต่างกันไปอืม
อ่า
ก็แบบเป็น
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อย
เป็น signature ของแต่ละร้าน
อ่าฝากหน่อยฝากหน่อยพี่นิว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใครที่แบบมาเห็นผ่านมาเห็นนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ KUMOLAB นะครับผมตอนนี้เนี่ยมี สี่ สาขาด้วยกันนะครับ และที่นี่นะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์
เล่มใหญ่มาก
เอาเป็นไงออกงานกับลูก
อ่าวันนี้ควงลูกมาออกงาน
อันนี้ออกลูกกับกับกับงานกับลูก
ควงลูกควงลูกมาออกงาน
ควงลูก ควงลูกมาออกงาน
ลูกโฟกัสซัง
เออ
ก็จริงๆก็เอ่อ พูดตรงๆตื่นเต้นนะ เพราะว่านานๆทีจะได้มาลูกเพราะว่าลูกยุ่งมาก
อ๋อคิวแน่นกว่าพ่ออีก
ลูกยุ่งมากตื่นเต้นก่อนอื่นเลยขอบอกว่าตื่นเต้นนะครับที่ได้ออกงานกับคุณซังครับ
เออ ไม่ได้ออกกันนานขนาดไหนแล้วออกงานคู่ด้วยกันเนี่ย
ลูกลูกซังใช่ เอ๊ก็น่าจะต้นต้นเดือนน่าจะมีอยู่บ้างผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเออ
เวลา
ความจำไม่ค่อยดีอะ
เวลาเขาเช็คคิวอ่ะเขาเช็คคิวเราก่อนหรือว่าเช็คคิวโปรกัน
ก่อนที่เจ๊คิว
ก็ต้องเช็คคิวเราด้วยคู่กันใช่คือแบบทุกอย่างมันต้องแบบดำเนินไปคู่กันอ่า
แล้วอย่างเวลาออกงานด้วยกันมันต้องเตรียมยังไงต้องคุยกันยังไงบ้างให้ไปที่ทางเดียวกัน
เตรียมคุยเลยเหรอคือจริงๆคือค่อนข้างที่จะซิงก์กันอยู่แล้วคือแบบแค่มองตาก็รู้ใจแทบไม่ต้องคุยอะไรกันเลยครับ
แต่เมื่อกี้ดูคุยกันตั้งแต่เดินมาเลยนะ
อืม หมายถึงเตหมายถึงทางกับเต
อ๋อ
แล้วถ้าทางกับลูกอ่ะ
เอา
นัดกันยังไง
กับลูกเนี่ยก็คือจริงๆคือซังอะเป็นคนพูดพูดง่ายครับแกเป็นคนเชื่อฟังครับแกไม่ดื้อแกจะแบบบอกให้ทำอะไรแกก็จะทำตามได้เลยใช่
ภูมิใจไหมลูกเหมือนเขาชอบเราป่ะเพราะว่าพูดไม่หยุดเลย
ใจหนึ่งก็ภูมิใจอีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจครับผม
เอาเสียงในหัวลูกเอาเสียงในหัว
ฮะ
เสียงในหัวเรา
เสียงในหัวรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ที่แบบมีแกเป็นลูกครับอภิชาติบุตรจริงๆอืม
เออเราภูมิใจไหมว่าเขาออกงานเขารู้ว่าต้องทำอะไรนู่นนี่นั่น
เก่งเก่งจริงซังเป็นคนเก่งครับผมว่าแบบเรายากมากเลยนะที่เราจะมีลูกแล้วก็แบบลูกเนี่ยสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรอภิชาติบุตรอ่ะมันคือแบบหายากนะเออคือไม่ใช่ว่าใครใครจะเป็นอภิชาติบุตรก็ได้เออมันแบบหายาก
เขาต้องกตัญญูด้วยนะถ้าอาชีพบุตรอ่ะ
ก กตัญญูกตเวที
มันยากไหมเงี้ยพอเขาเก่งขนาดนี้มันต้องหาโรงเรียนให้ยากที่ต้องแบบ
โอ้ยคือส่งแกไปเรียนตลอดครับคือคือแกอยากเรียนอะไรคือเราส่งคือจินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้ครับคือแกอยากได้อะไรคือแกแกจินตนาการแกอยากทำนู่นทำนี่อะไรคือเราส่งไปตลอดอืม
จริงๆเรามีเถียงกับเตไหมว่าเอออยากจะส่งเพราะแต่ละคนก็คือความคิดไม่เหมือนกัน
จริงๆคือคิดเหมือนกันครับว่าอยากจะส่งแกไปที่เอ่อดาวอังคารใช่แต่ว่ามันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไงครับแกก็เลยแบบ
อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือนมัน
กะว่าส่งไปแล้วไม่ไม่รับกลับ
ใช่คือมันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวไปแล้วไปเลย
ทำไมอ่ะ
ตัวเดียวอย่างเดียว
ใช่ก็เลยแกก็เลยไม่ได้ไปครับน่าเสียดายน่าเสียดาย
เราเราอยากเน้นให้เขาเป็นแบบสายวิชาการหรือว่าสายแบบ
หรือเป็นนักอวกาศเหรอ
การศึกษา
จริงๆคืออยากจะฝึกให้เป็นนักร้องครับผมคือนี่รู้จักวิลเลียมไลแคนกันไหมฮะ
อ่า
อ่าคือโอ้ยคือวิลเลียมเนี่ยเป็นอาจารย์ของเขาอีกทีหนึ่ง
โอ้เขาส่งเรียนกับวิลเลียมไปแล้ว
ใช่ครับ ส่งเรียนกับวิลเลียมแล้วก็กะว่าจะให้แบบเป็น master ทางด้านร้องเพลงครับอืม
หาหาหาค่าเทอมทันไหม
อ่า
หาค่าเทอมทันไหม
โอ้ยค่าค่าเทอมเขาแลกแลกกับอันนี้ครับแลกกับอาหาร
ได้กับอาหาร
ใช่คือเอาอาหารไปให้
เอาหาไปให้ก็ได้เลย
ได้เลยครับผมอืมเอาเนื้อเอาเนื้อโปกระซังไปให้
แต่ก่อนที่จะไปลูกเราเสน่ห์แรงนะมีแต่คนอยากจะแบบว่ามาดองกับเรานะ
เออ เออ
อันนี้เราหนักใจตรงไหน
คือ คือลูกเราก็มีคนชอบเยอะแล้วลูกเราก็ชอบคนเยอะด้วย อัน
ก็คือทำงานกับใครก็ได้หมดเหรอ
ฮะ
ทำงานกับใครก็ไปกับ
ไม่คือแก
ได้
แกเป็นคนไม่ใช่หวั่นไหวง่ายแกเป็นคนที่แบบ friendly เข้ากับคนได้ง่ายใช่คือเจอเจเจเจอคุณยายเนี่ยแกก็แบบพูดคุยอะไรเงี้ยเวลาใช่เวลาแกเจอน้องๆแกก็จะแบบคุยกับน้องๆเออ
แต่ซีนมอบแหวนนี่ก็ซีนใหญ่อยู่นะคะ
อ่าซีมอลแหวนคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคือวันนั้นเนี่ยคือ เมตาเขาเจอกับพ่อเขาวันแรกก็คือ ต้องเรียกอะไรอาวินเหรอ กับวินนะเออเจอวินใช่ไหมเขาเจอกันวันแรกทีนี้เนี่ยพอดีว่ามีเจเจคุณยายเนี่ยให้แหวนซังมาซังก็เลยแบบไม่รู้จะแหวนไปให้ใครเจอเจอเมตาพอดีซังก็เลยรู้สึกว่า เมตาเนี่ยจะพา จะพาซังไปหาวินพอดีก็เลยเอาแหวนเนี่ยให้เมตาตอนนั้นเลยเออ
แต่คุกเข่าแต่คุกเข่า
คุกเข่าด้วยเหรอเออใช่คุกเข่าด้วย
เออเหรอ
เนี่ยมันมัน
เราพอพอเราเราเราได้รับข่าวนี้มาเราหนักใจไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ คือเราก็พูดว่ากันว่าแบบมันอาจจะยังเร็วเกินไปหรือเปล่าครับลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องศึกษากันให้ดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอะไรนะ ไม่เขาแบบเขาแบบเขาเรียกว่าแบบ เราไม่ได้หวังอะไรสมบทสมบัติไม่ได้หวัง
ใช่ใช่แต่เขาบอกเออเขาแต่เขาบอกมองมองว่าซังเนี่ยคือเลือกยอดพีระมิดเลย
ไม่มี
ยอดพีระมิด
<laughs> เอาจุดสูงสุดของห่วงโซ่
ใช่
ใช่
อ๋อ
รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ผมรู้สึกคือซังเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วคือสามารถขึ้นหัวข่าวได้เลยว่าซังเปิดเผยแล้ว
อ่าเปิดใจ
ซังไม่รู้มาก่อนว่าเมตาเนี่ยมีพ่อเป็นวิน คือเขาแกคือเจอกันเหมือนแบบเด็กที่ไปโรงเรียนอ่ะแล้วแกก็แบบเดินกันนุ่งกันนิ่งกันนิ่งกันอ่ะแล้วเจอกันแล้วแกก็แค่ทักทายแล้วแกก็เล่นกัน
เหมือนเหมือนซีรีส์อย่างนี้เลยอ๋อ
ประมาณอย่างนั้นคือแกแกเจอกันแล้วแกก็เล่นกันแล้วก็ทีนี้แกก็สนิทกันไงพอด้วยความสนิทกันแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณยายให้แหวนมาแกก็อยากจะแบบมอบให้กับเมตา
เอามารู้ทีหลังอย่างนี้
ไม่รู้ทีหลังคือเพิ่งมารู้เลยว่าแบบเมตาบอกว่ามาสร้างเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวเมตาจะพาไปหาพ่ออ่าพอไปเจอปุ๊บอ้าวเป็นคุณวิน
อ่า
เออคุณวินเลยด้วย
อ๋อใช่
มันทายาทเศรษฐียังไงพอเออ
เออแล้วเป็นไงในฐานะเป็นผู้ปกครองเรารู้สึกไงกับลูกเราที่รู้สึกแบบว่า
ฉลาดเลือกมาก
ฉลาดเหมือนเราเลย ยังไงยังไง
เราอะรู้สึกว่าเฮ้ย ลูก ถือว่าเป็นเด็กที่ดี
เออ
เออคือเราเลือกคนเราเลือกมาจากแบบ ไม่ได้แบบเลือกจากฐานะจากอะไรเรา
เออไม่ได้เลือกจากตรงนั้นไม่ได้มีส่วน
เราเลือกจากใจ
เออ
เออ
พี่เตพูดแล้วว่าว่าคิดอยู่ว่าจะเลือกความรักหรือเลือก
ครับ
เงิน
เงิน
เงินทอง
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ
เออที่จริงเรามีมีรู้สึกยังไงบ้างพอคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
ใช่ โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยทำไมพ่อร้องโอยล่ะ
ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้วลูก
มีมีคนถามเหรอครับ
เออเป็นไงบ้าง
มีคนถามเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่มีมีคนถาม
จริงๆผม
ซึ่งซึ่งพี่เตก็ดูรู้แล้วว่าจะเลือกอะไร
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับว่าซังเขารู้จักกันมาก่อนคือแบบเด็กๆเขารู้จักกันมาก่อน
อ่า ไม่อยากให้มองตรงนั้น
ไม่อยากให้มองตรงนั้นอย่าไม่อยากโฟกัสนั้นอยากให้โฟกัสตรงที่ความรักของเด็กๆมากกว่าเออไม่สรุปเขารักกันเหรอวะ
ไม่แต่ว่าเขาว่ามีคู่แข่งเยอะเราแบบสอนลูกไหมว่าต้องเผื่อใจนะเผื่ออกหักนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือคือเรื่องคู่แข่งเนี่ยเราไม่ได้มองว่าคู่แข่งเรามองว่าเป็นแบบเพื่อนๆของลูกๆกันทั้งหมด
อ่า
เออคือทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดใช่ครับ แล้วก็ซังอยากจะแบบดีกับใครเล่นกับใครอะไรเงี้ยคือแบบตามสบายของลูกเลยครับ ให้อิสระให้อิสระ
ในฐานะผู้ปกครองเราอยากคุยกับคุณวินไหมว่าเออลูกเราดูแบบสนิท
อืม
สนิทกันเออ
สนมกันมาก
ก็ก็มีคุยกันบ้างครับเออ
เออ เออ
ก็มีคุยกันบ้างครับแต่แบบ
เออคุณคุณพ่อคุณก็คุณพ่อคุยกันแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เลยบอกว่าก็ก็คุยกันแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นแบบเรื่องของเด็ก ๆ ดีกว่าครับตรงนี้อ่า
เออ
แล้วแล้วเพื่อนๆคนอื่นเขาจะไม่น้อยใจเหรอเพราะว่าเขาจิ้นกันมาก่อนนะ
อะไรนะครับ
เออ
เพื่อนๆเหรอครับจัมโม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออยังไง
เออ
ก็พ่อเขาศัตรูเยอะครับก็
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เราไม่ชอบพ่อเขาหรอกพูดตามตรงหรอหรือว่าไง
กลัวกลัวโดนลุมตีครับแบบเดินเดินอยู่เดี๋ยวแบบอุ้ยเขาหมั่นไส้ลูกมาตีลูกอย่างเงี้ยครับเออ
อืมไม่ไม่ได้มองว่าแบบอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ ไม่ได้มองอะไรแค่มองเรื่องความปลอดภัยมากกว่าครับอืม
อ๋อไม่ได้จะฝากถึงพ่อเขาไหมล่ะ
พ่อเขาเหรอครับ ก็ชื่อชื่ออะไรนะพ่อเขา
จูจู
จูเนียร์
เนี่ย
จูจูเออ
อ๋อจูเนียร์ที่
ไม่ใช่
จูเนียร์จูเนียร์เพื่อนผมใช่ไหม
เออ
อ๋อจูมาร์คจูมาร์ค
เอ
เออ
อ
โอ้ยน้องมาร์กอะดังมากเลยผม
นั่นแหละ
ทำไมถึง
อ่า
โอ้โห
จำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่เออทำไม
น้องมาร์คดังมากเลยผม
อ้าวเหรออ้าวแล้วแล้วจูอ่ะ
ว่าใช่ จูจู
อาจูจำไม่ได้เหรอ
พี่พี่จูหนูนาปะ
พี่เปิดรูปให้ดู
โอ้ยไม่ใช
พี่จูอุ้
ใช่
่
ย
จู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 
มันอ้างมันสามารถพาดพิงได้เหรอเนี่ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
จูจูไง
จูจู
เออที่สนิทกับบุ๊กอ่ะ
อ๋อ เด็กนิเทศใช่ไหม
ไอ้มังเออเขาเรียนจบมานานแล้ว
ใช่ไหม เออเออเออ
เออมีอะไรจะฝากบอกผู้ปกครองกันไหมลูก
คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่คุ้นคุ้นอยู่
เออ
เออ
กังวลไหมกังวลไหมถ้าแบบว่าผู้ปกครองมาคุยเองไม่ได้แบบ
กังกังวล เขามีศัตเขามีศัตรูค่อนข้างเยอะไงกังวลว่าเดี๋ยว
กังวล
กังวลว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นแบบเขาเรียกว่า เขานึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาแล้วเดี๋ยวคนจะมาเกลียดเราด้วยอะไรเงี้ยใช่อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวัง
อันนี้คือพูดให้เขาตัดให้เขาตัดใจหรือไง
อะไรนะ
พูดให้ลูกตัดใจเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับจัมโม่น่ารักครับจัมโม่เป็นเด็กน่ารักครับใช่
อ่ะแล้วผู้ปกครองอ่ะ
อะไรครับ
พ่อเขาล่ะ
พ่อเขาก็ค่อนข้างน่ารักครับ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างน่ารัก
ใช้คำว่าค่อนข้างเลยเหรอ
ใช่แต่น้องมาร์กนี่น่ารักเลย
อ๋อแต่จูจูไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับคือมาร์กนี่คุยกันรู้เรื่องเลยครับคุยกันดีครับ
ถ้าเป็นพ่อเขาเราอยากคุยไหม
เออ
เออ
<laughs> เออพ่อเขาเป็นใครนะ
นั่นแหละ
พ่อเขาน่ารักพ่อเขาน่ารักใช่
อ่า ฮะ
ช่องทางธรรมชาติเหรอครับก็เอ่ออาจจะเป็นเจอกันในห้องของคุณตา
อ๋อ
ชั้นสามสิบ
อ๋อโอเค
ใช่ชั้นสามสิบอาจจะเจอกันในห้องของคุณตาครับใช่
อ่ะสุดท้ายยังยืนยันว่าตอนนี้โฟกัสซังโฟกัสอะไรอยู่
ครับก็ตอนนี้โฟกัสสั่งยืนยันว่าโฟกัสในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพ <laughs> สุขภาพดีอยู่ครับผม
เออความรักไว้ก่อน
ความรักไว้ก่อนครับ แต่จริงๆก็คือแกอยากจะชอบใครรักใครก็เป็นเรื่องของแบบเด็ก ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่ากังวลอย่ากังวลอะไรนะ
ถ้าคุณวินยกหูมา แต่ถ้าคุณวินยกหูมา
เอ้ยอันนี้เราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมใช่ครับคือแบบเรามีการแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนกันดีอันนี้ไม่ใช่อะไรนะคือลูกเขาสนิทกันแล้วแบบรู้สึกว่าจะพาเด็ก
เอา
ๆ ไปเที่ยวไหนดีเออเฮ้ย
เอา
ทริปแรกยุโรปใช่ปะ
อะไรนั้น อ๋อจะไปอังกฤษอ๋ออะไรอย่างเงี้ยโอเคครับ
อ๋อ
เออเอาซีรีส์จะเข้าแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อกลับเข้างานแล้วเหรอ
เออพี่จะเข้าซีรีส์
โอเคครับ
เป็นไงบ้างพี่พี่อยากให้นิวอธิบายโปสเตอร์
ครับ โปสเตอร์
เออหลายคนถามคือโปสเตอร์
อ่าก็คือเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Friendship Forever คืออยากจะพูดถึงโปสเตอร์ พูดเสียงในหัวหรือว่าพูดเสียงที่ของจริงๆจากใจเหรอครับ
เออ พี่อยากฟังจากใจเลยที่เราแชร์ออกไป
ที่เราเห็นครั้งแรก
ก็ อ่าจริง ๆ แล้วคือในรูปโปสเตอร์คือมันก็จะแสดงอ่าเขาเรียกว่า
สีหน้า
ไม่ใช่สีหน้าเขาเรียกว่าพ่อไม่ต้องลุ้น
character
เออใช่เขาจะเรียก character คือแสดงออกมาว่า character แต่ละคนนะเป็นยังไงอย่างของเราก็จะแบบมีความแบบยิ้มแบบมีเลสไนหน่อยเออ
อืม อ่า
ส่วนบุญเขาก็จะแบบมีความ
หิวเลือด
ความ <laughs> นายท่านหิวเลือดไม่ใช่
อันนั้นเสียงในหัว
เขาจะแบบมีความแบบ มีความแบบเคร่งเครียดเพราะว่าเขาจะในเรื่องคือเขาจะเป็นคนที่แบบจับผิดว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้ดูแปลกๆทำไมคนนี้ถึงแบบทำพฤติกรรมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเอ่อแพชยานิดนะครับก็มาปิดปากเอมี่ไว้ เพราะว่าเอมี่หิวมากเขาก็เลยแบบ
หิวอะไร
<laughs> หิวเลือด
หิวเลือด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือเป็น feel แบบบอก character เก่าเกริ่นๆประมาณว่าแบบเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงคือแค่เห็นโปสเตอร์ปุ๊บเราก็จะได้รู้เลยว่า เรื่องย่อมันเป็นยังไงเออคือคือใน
เออ
character มันจะเล่าเรื่องเอ้ยในโปสเตอร์มันจะเล่าเรื่องไปแล้วเออ
เออ แต่หลายคนตัดสินว่าบุ๋นไม่น่าจะใช่คนดีเพราะดูหน้าดูแบบฉันมาทวงคืน
ปุ่นเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบคอยระแวงระระมัดระวังตลอดในหน้าก็จะแบบนี้ หน้าก็จะดูตลอดว่าเอ้ยใคร
กังวลอ่าน่าดู
ใครกังวลใช่หน้าเป็นกังวลว่าเฮ้ยอะไรคือแบบแสดงให้เห็นถึง character ของเขาครับ
อืมอืมรู้สึกไงคนคนรู้สึกว่าพอดูปุ๊บบุ๋นต้องเป็นตัวร้ายแน่นอน
<laughs> ก็ก็จริงๆก็อยากให้ติดตาม อืม เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องที่มันมีความเข้มข้น คือแค่ฟังฟังการตัดต่อมาของ teaser ใช่ไหมครับผมตัว trailer เนี่ยตัว official ใช่ไหมก็คือใส่เพลงเข้าไปด้วยรู้สึกว่าการตัดต่อครั้งเนี้ยคือให้ภาพดีตัดต่อ แล้วก็เขาเป็นมืออาชีพด้านการแบบตัดต่อไอซีรีส์ประเภทนี้อยู่แล้วใช่ครับ ทีนี้ก็คือแบบมีการใส่เพลงมีการใส่จังหวะอะไรเข้าไปอย่างนี้ผมรู้สึกว่าทำให้แบบซีรีส์มันแบบน่าติดตามมากขึ้นจริงๆนะทุกทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันเนาะทั้งแบบเขาเรียกว่าเอ่อเคมีนักแสดงนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับแสงสีเสียงไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การตัดต่อนี่ก็สำคัญผมว่าการตัดต่อนี่ก็ดีมากเพราะถ้าเกิดเราเห็น teaser ปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยซีในซีรีส์เนี่ยมันอาจจะต้องแบบมีการตัดแบบแบบไหนอะไรไง อืม
เส้นเรื่องมันเข้มข้นขนาดไหน
เข้มข้นขนาดไหนจริง ๆ ก็มันเอาจริงๆนะมันมีแค่แปดตอนแต่จริงๆแล้วแปดตอนเนี่ยมันเล่าไม่ทัน มันควรจะมีแบบยี่สิบสี่ตอนเป็นละคร
แป๊บนึงเล่ายังไง
ละครหลังข่าว
อ่าถ้ามาถึงยี่สิบสี่อ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่มันควรจะต้องมียี่สิบสี่เพราะว่าจริงๆ
สี่แต่ว่ามีแค่แปด
มันมีแค่แปดมันเลยเข้มข้นเนอะออกไหมจากยี่สิบสี่
กระชับ
จะจะชับขึ้นเออ
ปึ๊บเหลือแค่แปดอืม
แล้วคนดูทางบ้านจะ
จะตามทันไหม
ฮะ
ตามทันไหม
ตามทันไหมก็อาจจะแบบเปิดมาแล้วก็เดินไปหลังบ้านแล้วกลับมาเฮ้ยหายไปไหนแล้วคุณหายไปแล้ว
อันนี้คืออะไร ลืมของเหรอ
ไม่ใช่พูดเล่นคือคือตามทันคือจริงๆก็คือเนื้อเรื่องมันก็คือแบบ มันเข้มข้นแล้วมันก็น่าติดตามแต่ว่ามันไม่ได้แบบดำเนินแบบ
ไม่ที่เม้มปากนี่คือกลัวหลุด spoil เหรอ
ฮะ
ที่เม้มปาก
ไม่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 มีไม่มีไม่มีไม่ไม่
มาอะไรนะ
ไม่มี spoil อะไรอยู่แล้ว
เออ
spoil ได้ทุกอย่าง
อ่า
เป็นคน spoil อยู่แล้ว
อ่า
เป็นคนเป็นคน
มองทำไม
spoil อยู่แล้วใช่คือไม่มีไม่มีอะไรเล่าได้ทุกอย่างครับ
เอ อ เออ
ไม่ไงอ่ะให้มีปากแปดตอนมันต้อง
แต่ตอนคือจริงๆแล้วคือมันเข้มข้นเรื่อยๆแล้วก็มันมีความแบบ
เออ
มันน่าจะใส่ความคำว่า thriller ได้คือมีความหลอนมีความแบบน่ากลัวอยู่ด้วย แล้วก็เออ มันเป็นแบบดราม่าที่แบบมีความรักอะไรนะ ฆาตกรรม
แนวเป็นแนวแบบไหน
เป็นแนวแนวแนว thriller
เป็นแนวแบบ thriller ที่แบบนึกออกไหมถ้าเกิดแค่ดู teaser มันก็จะแบบเล่าเรื่องได้บางอย่างเพราะว่าเห็นมันมันจะมีเพลงแบบติ้งตองตึงติ้งอ่ะมันจะมีความแบบหลอนๆจิตๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมซึ่งแบบ
ก็คือตามหา
คือเรื่องนี้เนี่ยพี่กู่เขาเป็นผู้กำกับพี่กู่พี่กู่พี่กู่
อ่ะพี่กูพี่กูเอกสิทธิ์
พี่กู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 
พี่กู่พี่กู่
พี่กูเอก
พี่กู่พี่กู่อะครับพี่กู่พี่กู่อะครับพี่กู่พี่กู่
พี่กูเอกสิทธิ์
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
โอ้เอ้า
เออพี่กู่กำกับ
เขาต้องเล่นเขาเล่นจริงสมจริงนะ
นะ
พี่กู่มากำกับเองเลยครับผมอืม
เว้ยแต่ต้องมีความแซ่บอย่างนี้ด้วยไหมเวลาพี่กู
ความแซบจริง ๆ ก็แบบเอ่อความแซบก็มีแบบกลางๆอ่า
อ่า
คือมันก็จะมีแบบ มี love scene มีอะไรพวกนี้แหละครับ แต่ว่าคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเนื้อหาของ ความรักมีมีด้วยไง มันก็เลยต้องมีฉาก love scene บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
แต่เขา real นะเขาเน้น real เน้นแบบ
พี่กูเหรอ
เออ ตอนถ่ายเขาเรียวไหม
เรียวไหมล่ะ
ไม้เรียว
ไว้เรียวเท่านั้น ไว้เรียวเท่านั้น
<laughs> ฟาดคนถ่าย
เออ
อ๋อเหรอโอเค
เอออ่ะเรื่องสุดท้ายแล้ว ปลายปีเราเล่นกีฬาอะไร
ปลายปีเนี่ยครับผมก็เอ่อผมเล่นเป็น อะไรนะ
เราเล่นกีฬาโอลิมปิก
เลือกชนิดกีฬาอะไร
ชนิดกีฬาที่ผมเลือกก็คือเป็นเอ่อนักพเนจรครับผม
ฮะไปทุกไปทุกไปทุก
ก็คือไปไปเรื่อยเหรอ
ใช่สามารถเดินได้
ไปทุกไปทุกชนิด
<laughs> สมัยดูชนิดสามารถเดินไปได้ที่ไหนก็ได้
เอาเหรอ
ได้เออ
อ่ามันต้องมี skill ยังไงบ้างนะพเนจร
เออ
อะไรครับนักพเนจรก็ต้องเอ่อไม่รู้เรื่องเข้าไป <laughs> เดินไปเรื่อยเลย
มั่วมั่วไปทุก
เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหน
เออ
แล้วเดินไปนู่นไปนี่พูดเล่นคือเป็นทางนี้ก็ลงเหมือนเดิมลงบาสครับผมนะบาสเกตบอลครับ
เออ อ๋อ
แต่ว่าเขาจะให้ลงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
อืม
ใช่
เราลงไปกะว่าเป็นตัวทำแบบ
ทำแต้มเลยผมเป็นคนตัวทำแต้มเลย
ทำแต้มใช่ไหม
แต่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง
<laughs> อีกคน
อืมใช่
เราไม่วิ่งนิดหน่อยเหรอเราไม่
เออไม่วิ่ง
อะไรนะ
เราไม่เล่นหน่อยเพราะแรกๆเราก็เล่นบาส
เล่นบาสคือ
เออ
เราเล่นบาสมาตลอดทุกปีครับผมก็ถามว่าวิ่งไหมก็จริงๆก็อยากวิ่งครับ
อ่า
แต่ว่าสุขภาพไม่ให้
อืม
ก็เลยเล่นบาสดีกว่า
อ่า
ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนกีฬาบ้างเลยเหรอ
ไม่เนี่ย
ไม่คิดจะเปลี่ยนกีฬาบ้างเลยเหรอ
เอออย่างก่อนหน้านี้จอนเขาบอกว่าจะเล่นบาสเป็นปีสุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าเราก็อาจจะเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะดูที่แบบคือจริงๆแล้วอยากจะให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาได้แบบมามาเล่นกีฬามาอะไรมาเฉิดฉายกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่เกี่ยวกับว่าร่างกายไม่ไหว
โอ้ยไม่ไม่เลยครับผมจริงๆก็ไม่
เรื่องอายุไม่มีผลใช่ไหม
ไม่ได้ปวดหลังไม่ได้อะไรเลยครับ
อ๋อใช่
ไม่ไม่เลย
ใช่เฉยเฉยเฉย
เพราะว่ามันมีมีมที่ที่มันถ่ายรูปรวมกันแล้วคนเขียนว่าใครเลขเสาวบางใคร
เออ
อ๋อเออผมก็เห็นเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ไหมพี่เต้คือคนที่หนึ่งเออ
ผมไปพิมพ์แล้วว่าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
แล้วมันเราอยากแจ้งให้ลบมาแจ้งให้ทราบเสร็จแล้วแจ้งให้ลบมา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมยังไม่ผิดกฎลบได้ครับไม่เป็นไร ก็คือเป็นสื่อว่าจะขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับจริงๆเออ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ เลขสามกับพีเปก้ารวมกันสองร้อยปีเขาบอก
ไม่ใช่อะง่ายจัง ไม่แต่นิวช่วงนี้เราเล่นบ่อยนะ
อะไรนะครับ
เล่นโซเชียลบ่อยนะ
ติดแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันอยู่โรงพยาบาลเนี่ยไม่มีอะไรทำก็เลยเปิดเลยเปิด
เอาก็เลยก็เยอะ
อ๋อก็เลยศึกษาอย่างนี้ก็เลย
X แล้วไอ้เขาเล่นมาเล่นมาเออสังคม X มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเออ
เออ
อะไรนะครับเออมันก็สนุกดีครับแต่ว่าเขาบอกว่าเราแก่ก็เลยเล่น
อ่ะถ่ายรูปกันทุกคน insert ค่ะ เออการการการันตีว่าแก่
สัมภาษณ์ไปกี่กี่นาทีเนี่ยครึ่งชั่วโมง โอเค
เรื่องโฟกัสทางสิบห้า
เดี๋ยวไล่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 ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่มันติดไมค์ปล่อยปิด อ่ะโอเคค่ะนิวโอเคอย่างนี้ได้ลูกหนึ่งสองสาม เดี๋ยวอีกทีค่ะลูก ได้แล้ว
อ่านิวต้องพี่ลูก แล้วนึงนะคะสายตาค่ะเออ แล้วนึงค่ะเบอร์เลยค่ะพอตัดปุ๊บ ปั๊บปุ๊บเบอร์เลยค่ะ
ได้ครับ
จะขอรูปนะคะ ไม่ลงเอาเอา นิวทำเค้กดีกว่าไฟทำเค้กสวยกว่า ให้ไฟทำเค้กก่อน
จ้า
ไฟทำเค้กสวยกว่าไปขอ
สีม่วงอะซัมซุงซัมซุง เอส ยี่สิบสี่ต้องยี่สิบห้าแล้ว
เออจอยส่งให้ด้วยนะใบใบนี้ไม่สวย
ได้ครับเดี๋ยวไล่ไปเลยได้ครับ จ้าจ้า
เออนี่สวย
อันนี้มืด